ฉันลงข้างล่างนะ
ฉันขึ้นข้างบน
ฉันฉันชอบไปเปิดประตู
มันก็ตายน่ะ
ไม่เป็นไร อีฮาร์ตี้ อีฮาร์ตี้ อีฮาร์ตี้
วันนี้ไม่ได้แต่โฮมเองจะกี้เพราะว่าไปข้างนอกหน่อย ตรงนี้ค่ะทู อุ้ยฮาร์ตี้มาไล่ฉัน
ดีแล้วล่ะที่มันไล่เธอ
เดี๋ยวนะมีโล่ดำด้วยเมื่อกี้แล้วก็เขานี่
โล่ดำที่มันชนแล้วมันแตกใช่ปะ
เขาเรียกว่าอะไร
ของพังใช่ปะ
ไม่ใช่ใช่ มีโล่ดำกับโดดเลยเปิร์เซ็ตนี่เลยวะ นักแข่งเลย อยู่นี่อยู่กับน้องวนอยู่ มันขึ้นโบสถ์นะ
ขึ้นข้างบนแล้วเหรอ ขึ้นบนยัง
ใช่ใช่ขึ้นบนไปแล้ว
โอเค ถ้างั้นฉันจะเซตล่าง
อยู่โบสถ์ตึก
อุ้ย
แล้วก็ไปไหนไม่รู้ ไปไวเหมือนกี้เลย
อยู่บนอยู่ใช่ไหม
อยู่บนแจ็คกี้แล้วไม่รู้ไปไหนนะมันจะลงปะ มันถึงเข้าโบสถ์
บอกเขาอย่ามาไล่ฉันนะ ฉันอัดคลิปอยู่
มันห้ามมันได้เหรอแจ็คกี้ฮะ
อย่าทำร้ายอ่อง
นั่นแหละโอ้โห เฮ้ยแจ็คกี้บอกเลยยอมคิดก่อนเลย แจ็คกี้ปกป้องแล้วกันนะน้องจะไปเซฟไปทีหลังนะ
ว้ายหน้าเทา
เออ ตาเอกตาเอกรวยเทา ก็เซ็ตไปเลยสิคะ เจ็ดปีค่ะ ปักไปเลย
อ่องโดดลงมาอ่อง
ลงมาปกป้อง
อีเหี้ยอ่องตุย
อืม โอ้มาหาหนูแจ็คกี้
ต่อไปฉันละ
มาหาหนู
ไล่แกเหรอ โอเค ฉันสวดก่อนละกัน
ไม่ไม่ไม่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไม่ได้ นี่เลย โดนตาบอดเลย นางโง่นาง โง่ทิพย์ปะวะ
อยู่ใกล้วิญญาณน่ะ ทำไมหลังๆเจอแต่ผีเฝ้า
ตัวน้องอยู่กับน้อง
เธอลงข้างล่างยัง
ให้ดูให้ดู
เทาไหม
เทาเทาเทาเดี๋ยวโยนลงไปล่างนะโยนแมวลงไปล่าง เฟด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  สกี้ระวัง
เฝ้าวิญญาณ อีดอกเฝ้าวิญญาณชิบหายวายวอด
แหมเมื่อกี้น้องโยนน้ำมนต์ลงไป น้อง
ว้ายตีมาหน่อย ว้ายติมถอยค่ะติม
เมื่อกี้น้องสวดเอง คนบนนั้นมีของเล่น
โอ้ย stamina ฉันหมด
มีแต่น้ำมนต์น่ะกินน้ำมนต์แทนได้ไหม สวดอยู่นะสวดให้อยู่
อุ้ยเฝ้าวิญญาณชิบหาย
เข้าเนี่ย เมื่อกี้ก็อยากไปชู มันเฝ้าเนี่ย
ว้ายหน้าเทาหน้าเทา
<laughs> เออว่าเขา
อุ้ย ไม่ให้อ่ะ อีเฮียเล่นเฝ้าอีดอกทอง
ใจเย็น เจ๊อย่าวีนะเจ๊ออกมาก่อน
ฉันพาขึ้นข้างบนแล้วเป็นห่วงอ๋อง
ไม่ได้
ว้ายอ๋อง
มีตังกี้จะบอกว่าอย่าเพิ่ง
คือไม่ให้ชุบเลย
ไม่ชมเราก็อย่าไปโดนแห่สิ
โอ้โหยืนเป็นเพื่อนอ่องเลย
แล้วเพื่อนมึงหาทำมากนะพี่ยังไม่เสร็จ
อุ้ยฉันไม่อยากทิ้งอ่องอ่ะ
หยิบเลยกี้หยิบเลยเออ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ฉันพาผีไปพิธีเหลือง ตีให้หน่อยติม
มีไอ้เหี้ยถ่ายข้างหน้ามันเลยจะกี้ล้อ
อ้าวิญญาณฉัน
ป้า นั่งเต็ก
มันตีฉันตกรูอ่ะ ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบสวดเลย น้ำเมียวน้ำเมียวน้ำเมียว อย่าชุบเด็ดขาด
น้อง
อย่าชุบ เออหน้าเทา
น้องก็ชุบ มึงชุบสิ
เธออย่าลงไปเธออย่าลงไป
นี่
เออเออเออมันมันมันกลับไปเอาวิญญาณมันกลับไปเอาวิญญาณ
ขยับมา
อย่าชุบนะอย่าชุบนะ
โหมึงอะไรนักหนาวะ
อ๋อสวด
กับวิญญาณ
สวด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 
นี่
อืม
กินน้องขอโทษนะ
ขยับมาปอกขยับ
สวดสวด
ทำให้ฟัง
เออ อ่ะ
ตะกี้
มันเยแล้วมันโดนเยแล้ว
ตะกี้ไป
ทิ้งดอบ นางแพ้รูนี่อุ๊ย ตีมใจเย็นๆค่ะติมโอ้ยอีติมโดนแล้ว
กี้โอเคสวย
ประตูอยู่ไหนชุบไหมฉันเปิดประตูเองเหรอ
ว้า
อ้า
เลย ใช้ของไม่ได้
อีดอกประตูอยู่ไหนวะ
เยอะ อุ้ยตีมกันแตกแหกไอ้ฮะตีมกันแตกแหกตีม
ประตูโน่นประตูอยู่โน่น
ตีม เออ ทำผู้ชายกูเหรอมึงไม่ได้หรอกมึงทำผู้ชายกูไม่เคยได้ สักวัน แหมเออ เออไม่เจ็บไม่เจ็บเตียบไม่ฮานี้ โดนไปทีหนึ่งทีโปะโปะสวย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ติมไหวไหมคะติม อีติมเปิดประตูออกกูออกเลยอีดอก
ที่ดูล่างเก้าเก้า
ไว้มาไล่ฉันว่ะอ่ะ ช่วยด้วย
เจ๊กี้หาประตู
ฉันลงข้างล่างแล้ว
ประตูก็เป็นเพื่อนอยู่เลยแจ็คกี้ไป แจ็คกี้เออแจ็คกี้ แหม่เหี้ย
ประตูเก้าเก้าแล้ววิ่งมาวิ่งมาอุ้ยไม่มีกล้อง อีเหี้ยกระแตกใครออกวะ
แต่ก็แจ็คกี้แจ็คกี้
ไปไปฉันบล็อกให้
โอเคแจ็คกี้สาวบอกก่อนนะ
ปวดไปก่อนเด้
พี่น้องสู้ๆนะพี่เอ๊ะเออ
โอเค ออกสิอีบ้า เออเลิศ
ปังปุ
เหนื่อยตรงมันเฝ้านี่แหละ สุดท้ายอ่องก็ตายฟรีสงสารอ่องอ่ะ
โอ้ย